ช่วงนี้ราคาทองคำโลกนะครับ ดูทิศดูทางแล้วเนี่ยนะดูเหมือนว่าจะขึ้นจะขึ้นอยู่นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเพราะว่านักลงทุนนะนักวิเคราะห์อาจจะมีความห่วงมีความวิตกกังวลนะถึงเสถียรภาพของโลกนั่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินนะครับ ที่ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะมันจะฟื้นคืนอย่างชัดเจนแล้วหรือมันมีความเปราะบางซ่อนอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่ออย่างนักวิเคราะห์ก็ดีหรือว่านะแม้แต่ผู้บริหารนะครับนะระดับสูงของธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยในสหรัฐนะครับ อย่าง เจ พี Morgan Chase เนี่ยก็ประเมินนะเรื่องของธนาคารขนาดเล็กที่ล้มเนี่ยแล้วเรื่องของระบบธนาคารที่มีความอ่อนไหวเปราะบางเนี่ยก็ลากยาวไปอีกหลายปีนะครับ นะรวมถึงความไม่แน่นอนนะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะ เพราะว่าช่วงนี้ซ้อมรบกันบ่อยคำว่าซ้อมรบอะไรครับ ก็แบบว่าเตรียมพร้อมนั่นเอง เตรียมความพร้อมนั่นเอง นะเกิดมีนิ้วลั่นปืนลั่นขึ้นมาเนี่ยก็พร้อมอ่ะพูดง่ายๆนะเราเห็นนะครับจุดร้อนแรงหลายจุดทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะคาบสมุทรเกาหลีนะครับนะก็ซ้อมกันเป็นประจำทีเดียวนะครับ แถวแถวไต้หวันนะครับ จีนก็ซ้อมรบกันเป็นประจำทีเดียวนะครับนะแถวแถวทะเลจีนใต้นะครับนะก็มีเรือพิฆาตของสหรัฐแล่นไปแล่นมาเป็นประจำทีเดียวนะครับ แถวแถวนะยุโรปนะครับเนโต้ก็จะมีซ้อมรบใหญ่ นะในช่วงมิถุนายนหกหกนะครับเป็นการซ้อมรบทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดเลยล่ะ นะเขาต้องบอกว่าโอ้โหมีเครื่องบินรบนะนับเป็นร้อยร้อยลำอ่ะ นะแล้วก็มีบุคลากรทางการทหารเข้าร่วมเป็นหมื่นนะเตรียมพร้อมนะครับกรณีที่จำลองอ่ะมีการโจมตีจากทางรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจะใช้มาตราสี่มาตราห้านะครับตามข้อตกลงของเนโต้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความไม่แน่นอนเนี่ยแหละครับนะทำให้ทองคำเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะโดยเฉพาะถ้าเราเห็นอีกขั้วฟากฝั่งหนึ่งเนี่ย นะอย่างเช่นจีนและรัสเซียเนี่ยนะครับ นะและบรรดาพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยตุนทองคำสำรองเข้าคลังนะ อยู่เรื่อยๆเลยนะครับ แม้แต่ในช่วงเวลานี้ก็ตุนนะครับ นะเพราะฉะนั้นจีนกับรัสเซียมองอย่างไร นะทำไมถึงตุนทองคำอาจจะเพราะเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่า ถูกคว่ำบาตรบ่อย นะถูกเอ่อเขาเรียกว่าตัดนะ การค้าขายอ่ะนะด้วยสกุลเงินดอลลาร์ออกไปนะทำให้สองชาตินี้ต้องหานะหนทางวิถีทางนะครับในการ ดำเนินนะธุรกิจนะเศรษฐกิจการเงินต่อไป นะก็เลยหาวิธีการนะครับในการใช้ เงินสกุลท้องถิ่นของตัวเองในการแลกเปลี่ยนรวมถึงทองคำด้วย นะเพราะฉะนั้นรัสเซียตอนนี้ก็ใช้เงินสกุลหยวนนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคำถามคือทำไมจีนรัสเซียนะและบรรดาพันธมิตรตุนทองคำสำรองเข้าคลัง ก็เหตุผลหนึ่งก็บอกแล้วนะครับ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการเงินโลก ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ แล้วก็การถูกคว่ำบาตรนะครับทำให้สองชาตินี้มองว่า ทางสหรัฐเนี่ยนะใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธนั่นเองนะทำให้สองชาตินี้มีมุมมองว่าถ้างั้นเนี่ยนะเราก็ไม่ใช้เงินดอลลาร์แล้วกันนะก็เรียกว่าเป็นการถอดถอนนะดอลลาร์นะออกจากเงินสกุลสำรองของโลก ทั้งสองชาตินี้ก็เลยหันไปสร้างระบบการแลกเปลี่ยนเงินสกุลท้องถิ่นของตัวเองกับบรรดาพันธมิตรทั้งหลายอย่างเช่นกลุ่ม บริกส์ เป็นต้นนะครับ ที่ประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และก็แอฟริกาใต้นะใช้เงินสกุลท้องถิ่นในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าบริการซึ่งกันและกันนะครับเพื่อลด นะปัญหาในเรื่องของการใช้ดอลลาร์ รวมถึงนะส่งเสริมสนับสนุนนะครับองค์การนะความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะครับ เอส ซี โอ นะซึ่งจะหนุนทั้งเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็ทางการอาหารด้วยนะเพราะฉะนั้นการร่วมมือกันแบบนี้แหละครับนะทำให้สองชาตินี้เนี่ยนะหันไปตุนทองคำรวมถึงบรรดาพันธมิตรทั้งหลายเนี่ยหันไปตุนทองคำนะครับ ทำให้ราคาทองคำเนี่ย นะน่าสนใจ นะในท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการเงินความเปราะบางทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับในช่วงเวลานี้ แล้วผมก็บอกว่าในช่วงไม่ใช่แค่เวลานี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะอาจจะยาวไปถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่ นะอาจจะมีความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินนะครับจากเรื่องของ Great Reset นะครับแล้วก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับของการแบ่งข้างแบ่งขั้วของการช่วงชิงอำนาจนะครับนะก็ยังมีโอกาสสูงอยู่นะครับนั่นคือเหตุผล นะว่าทำไมจีนรัสเซียและบรรดาพันธมิตรนะครับตุนทองคำสำรองเข้าคลัง เพราะในประวัติศาสตร์ นะครับทองคำได้ชื่อว่าเป็นเซฟเฮเว่นเป็นหลุมหลบภัย นะที่บรรดานักลงทุนนะต่างๆ นะครับบรรดาประเทศต่างๆนะเชื่อมั่นนั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะครับก็ดูว่านะถ้าเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินเนี่ย นะดอลลาร์จะยังสามารถเป็นทางออกนะครับนะของวิกฤตในรอบนี้หรือไม่นะครับหรือว่าทองคำจะกลับเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับนะในการรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจการเงินนะในช่วงของการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะครับในทศวรรษนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ